ว่า Card เสียอีกแล้วอาจารย์คะ แบบนี้กล้องจะเสียด้วยไหมคะ
ครับส่วนใหญ่นักถ่ายภาพส่วนใหญ่เลยนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับกล้องเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์การถ่ายภาพ ผมเองก็เหมือนกับคนอื่นๆครับท่านเองก็อาจจะเหมือนกับคนอื่นๆครับที่มีปัญหาโดยเฉพาะยุคปัจจุบันนี้เราเป็นยุคของอิเล็กทรอนิกส์เมื่อเป็นยุคของอิเล็กทรอนิกส์ก็จะมีระบบบวกลบ0 0 1 1 1 1 0 0เขาเรียกว่าเป็นระบบไฟฟ้าอิเล็กตรอนนะครับ แน่นอนครับ หลายท่านอาจจะเจอปัญหาสิ่งหนึ่งซึ่งไม่คาดคิดมาก่อนนั่นก็คือเรื่องของ Card ครับนะฮะผมเองนั้นเวลาที่เราจะไปถ่ายภาพเนี่ยเราก็จะต้องมี Card นะครับ Card มีหลายแบบมีหลายชนิดแต่ว่าถ้าเป็นกล้องใหญ่ๆเราก็ใช้ Card แบบนี้ครับนะครับที่เราเรียกว่า CF card นะครับก็เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านต้องระวังเวลาใช้ Card ก็คือพวก ช่องเหล่านี้แหละครับนะครับเช่นมีฝุ่น มีละอองนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปในช่องเสียบ Card อาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้นะครับ นี่ถามว่าถ้า Card มีปัญหาเนี่ย จะทำให้กล้องเสียไหม มันมีได้2กรณีครับ กรณีที่1ถ้าท่านใส่ไปผิดด้าน แล้วก็ดันทุลังที่จะใส่เข้าไปนะครับเช่นผมเปิดฝา card cover แล้วก็กด ตัว Card ออกมาอย่างนี้นะครับถ้าผมใส่อย่างนี้ถูกต้องครับ แต่ถ้าผมใส่กลับด้านโดยที่ไม่ได้ระวังมันใส่ไม่ได้แต่หลายคนไม่รู้เช่นเด็กๆเริ่มฝึกหัดใหม่ๆหรือลูกหลานของท่าน ถอดออกมาแล้วเสียบผิดพยายามจะดันเข้าไปให้ได้อย่างนี้นะครับ Card ก็เสีย กล้องก็เสียถ้าเสียตรงบริเวณที่ใส่ไอ port ของช่อง Card นี่นะครับแน่นอนนะครับท่านก็ต้องไปซ่อมนะครับแต่ว่าคำถามที่มีอยู่บ่อยๆว่าถ้า Card เสียทำให้กล้องเสียไหมถ้า Card เสียโดยวิธีอื่นไม่ทำให้กล้องเสียเช่นตก แตก นะครับบิดงออย่างแรงหรือไปวางไว้ใกล้ความร้อนหรือไปทิ้งไว้ในรถที่มันร้อนจัด Card เสียครับนะเมื่อ Card เสียอะไรจะเกิดขึ้นครับ มันก็ใส่เข้าไปไม่ได้ก็ได้ถ้าใส่เข้าไปไม่ได้ก็อย่าไปฝืนนะครับ Card เสียทำให้กล้องเสียไหมไม่เสียครับ นะครับแต่ท่านต้องดูให้ดีว่า Card ที่มันใช้งานไม่ได้อย่าพยายามใส่เข้าไปนะครับท่านก็จะปลอดภัยจากการที่เปลี่ยน Card ใหม่ซะแล้วก็ค่อยเอามาใส่ที่กล้อง ก็จะทำให้ถ่ายภาพต่อไปได้อย่างสบายใจครับ
กลับมา